สวัสดีค่ะเซลโบนะคะเซลโบ isuzu ซอแสงมงคลอยุธยาสาขาโรจนะค่ะ วันนี้นะคะเซลโบจะพามาชมรถ mu-x หนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะที่ขายดีมากๆนะคะ ในรุ่น mu-x Elegant ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมสีเทาใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมานะคะ วันนี้ค่ะเราจะพามาชมในรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ ว่ารถ mu-x รุ่นนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาที่จุดแรกกันก่อนเลยนะคะ จุดกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตรงหน้ารถเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้านะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ารถนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงกันชนด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราไปชมด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากล้อก่อนเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อล้ออัลลอยขนาดขอบ สิบแปด นะคะ รับด้วยยาง Bridgestone นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นขนาด สองหกห้า หกสิบ ขนาดมาตรฐานเลยนะคะสำหรับในรุ่นรถ mu-x Elegant นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกระจกมองข้าง ตัวนี้ในรุ่น Elegant นะคะ บอกเลยว่าพิเศษสุดคือกระจกมองข้างคือพับเก็บได้นะคะ พับจากในตัวรถนะคะ พับเก็บได้ แล้วก็เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าค่ะ เราสามารถปรับจากด้านในนะคะ เวลามองรถคันหลังนะคะ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าปรับได้อัตโนมัติเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงด้านขอบกระจกเลยค่ะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีบันไดนะคะ เวลาที่เราอยากเปิดรถขึ้น หรือเวลาเราอยากเดินขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นได้ง่าย ๆเลยนะคะ ขึ้นนั่งแบบนี้ได้เลย บันไดก็จะเพิ่มความสะดวกสบายเผื่อเรามีผู้ใหญ่หรือพี่ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่าเจ็บหรืออะไรก็มีบันไดขึ้นสะดวกสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วงท้ายของตัวรถบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปดูภายในรถกัน เดี๋ยวเริ่มต้นจนส่วนหลังนะคะ ตรงยางเลยค่ะ ก็จะเป็นสเปคเดียวกันกับล้อหน้าเลยนะคะ จะเป็นยางขอบสิบล้อขอบ สิบแปด เหมือนกันค่ะ ยางนะคะจะอยู่ในไซส์ สองหกห้า หกสิบ เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเป็นตัวยางตัวนี้เลยนะคะ ฝาน้ำมันจะอยู่ด้านนี้นะคะ ฝาน้ำมันเนี่ยค่ะเราจะใช้กดเอา แต่ว่าในกรณีที่จะกดเปิดแบบนี้ได้ค่ะ เราต้องกดปลดล็อกจากในรถก่อนนะคะ แล้วเวลาเราไปเติมน้ำมันนะคะ ถึงจะใช้กดเปิดกดปิดแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันด้านท้ายในรถ mu-x ในรุ่น Elegant นะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ตอนนี้เซลโบก็ถือรีโมทมาด้วยตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นรีโมทตัวนี้แล้วนะคะ เวลาที่เราอยากเปิดท้ายรถค่ะ เรากดเปิดนะคะ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรากดเปิดจากตัวนี้ได้เลยนะคะ เปิดฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เวลาเราอยากกดเปิดค่ะ เรากดเปิดจากฝาท้ายรถได้เลย หรือเวลาปิดค่ะ เราก็กดปิดจากปุ่มตรงนี้ได้เลย ก็คือสะดวกสบายค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ ก็เป็นประตูไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งค่ะ เรามีรีโมท เรากดเปิดจากรีโมท อย่างนี้ได้เลยเหมือนกันตึ๊ก นะคะอ่าอันนี้ฝาท้ายก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ อ่าเรากดปิดค่ะ อ่า นี่เลย ง่ายๆ ใช้งานง่ายๆ สะดวกสบาย เดี๋ยว สำหรับในช่วงท้ายรถนะคะ นอกจากฝาเปิดอัตโนมัตินะคะ หรือฝาเปิดระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ เซลโบบอกเลยว่าในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็พิเศษสุดๆค่ะ ในส่วนของไฟท้ายตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็พ่วงมาด้วยเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งสองข้างค่ะ สองจุด แล้วก็มีอยู่ตรงด้านข้างตรงช่วงกันชนท้ายอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ ได้ความสวยงาม แล้วก็ได้ความปลอดภัยขั้นสุดนะคะ เวลาเราถอยรถเวลาจะโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซ็นเซอร์ก็จะแจ้งเตือนเรา แล้วตัวนี้นะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์รถนะคะ เข้าเกียร์ถอยหลังค่ะ ก็จะมีกล้องอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นช่วงด้านหลังเราหมดเลย นอกจากมีเซ็นเซอร์ที่เตือนเรายังมีกล้องมองหลังด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างนะคะ ว่าในส่วนของภายในรถนะคะ ภายในสวยงามขนาดไหน และภายในรถมีออปชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเซลโบพาไปชมค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันด้านภายในรถ mu-x Elegant นะคะ คันเดิมเลย ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะรถยนต์ Coolmax นะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบออกเข้มๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเน้นเป็นภายใน Luxury นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นเบาะ Coolmax ที่ไม่กักเก็บความร้อน เวลาเราจอดรถตากแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราขึ้นมาค่ะ เบาะเราเนี่ยก็จะเย็นกว่าเบาะปกติ เนื่องจากว่าไม่มีการเก็บกักความร้อนนะคะ นี่เลยตอนนี้เซลโบก็จะพามาชมรอบๆกันก่อนเลยนะคะ เริ่มกันที่ตั้งแต่แผงประตูเลยค่ะ ในส่วนของแผงประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขอบสีน้ำที่เป็นสีน้ำตาลตัวนี้นะคะ ก็จะมีการเย็บหนังนะคะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าค่ะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าหนึ่งด้านที่เป็นออโต้นะคะ แต่ทุกบานจะเป็นไฟฟ้าหมดเลย จะมีหนึ่งด้านที่เป็นบานด้านคนขับนะคะ ที่จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกออโต้นะ แล้วก็ปุ่มพับกระจกก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พับกระจกมองข้างจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วตัวนี้ก็คือปุ่มมองกระจกมองข้างที่เป็นมองรถยนต์ข้างหลังก็จะใช้ปรับจากปุ่มนี้นะคะ มาถึงด้านพวงมาลัยค่ะ เซลโบบอกเลยว่าพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีการเย็บหนัง สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเย็บหนังแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย และตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบ Cruise Control นะคะ ก็จะเป็น multifunction ทั้งสองข้างที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น Elegant นะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลค่ะ ก็เย็บหนังเพิ่มความหรูหราเช่นกัน และในส่วนของตรงกลางนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟขอทางเราก็จะอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเซลโบขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะคะ ขึ้นไปนั่งให้ดูว่าตัวนี้ค่ะ ก็คือรถนะคะ ที่เซลโบกำลังยกเบาะขึ้นมาตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟฟ้าด้านคนขับหนึ่งด้าน เราไม่ต้องก้มดึงข้างใต้รถนะคะ เพื่อปรับเบาะนะคะ สูงต่ำเอนนี่ค่ะ จะอยู่ด้านข้างเซลโบก็คือเป็นระบบไฟฟ้าด้านคนขับนะคะหนึ่งด้านนั่นเอง นี่เลยก็จะนั่งสบายแบบนี้นะคะ ทีนี้มาถึงหน้าจอค่ะ ตัวนี้หน้าจอนะคะ ก็จะเป็น multifunction หน้าจอนะคะ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วค่ะ แล้วก็ ความสวยงามนะคะ จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือปุ่มปรับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะ เป็นเป็นลมออก แอร์ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกอุณหภูมิได้สองข้างเลยค่ะ แล้วตัวนี้ก็เป็นเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นในรุ่น mu-X ของเราอะค่ะ ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็น สองจุดสอง เปิดตัวมาใหม่ เกียร์ แปด speed นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบรกมือ เบรกมือเนี่ยเซลโบบอกเลยว่าในรุ่น mu-X ของเรารุ่นนี้มาพร้อมเลยค่ะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เซลโบลืมบอกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ที่ฝังชิปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถ Elegant รุ่นนี้ค่ะ เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบแล้วไขเปิดเปิดรถนะคะ ให้เครื่องยนต์ทำงานนี่เลยค่ะ เพียงกดปุ่ม Push Start ตัวนี้นะคะ รถก็จะเปิดขึ้นมาอย่างง่ายดายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ ฝั่งคนนั่งกันบ้างนะคะ ก็คือเป็นเบาะ Coolmax ในตอน สอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเซลโบจะพาไปชมว่ากว้างแค่ไหนนะคะสำหรับในส่วนของฝั่งคนนั่งเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ อ่าและนี่นะคะก็เป็นในส่วนของ ที่นั่งนะคะ ด้านตอน สอง และตอน สาม ค่ะ แต่เซลโบลืมบอกว่าเบาะ Coolmax นะคะ จะมีให้ทั้งสองตอนเลยค่ะ ก็คือเป็นด้านหน้านะคะ คนขับและคนนั่งด้านหน้า แล้วก็ตอน สอง ของเราก็ยังเป็น Coolmax แบบไม่เก็บกับความร้อนด้วยค่ะ เวลานะคะ เดี๋ยวเซลโบขอวางกุญแจนิดนึง เวลาที่เราขึ้นนั่งรถนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นปกติเลยค่ะอ่ะเบาะเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบ luxury แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นทั้ง ในรถคือทั้งสามตอนจะเป็นเบาะสีเดียวกันทั้งหมดนะคะจะเป็นภายในสีน้ำตาลแบบนี้นะคะตัวนี้ค่ะก็จะมีแอร์ให้ลูกค้านะคะมีแอร์ให้คนในครอบครัวของเราที่นั่งตอนสองและตอนสามอะค่ะได้เย็นสบายแบบทั้งคันนะเดี๋ยวเซลโบจะมาสาธิตนะคะให้ดูเวลาเบาะค่ะเราอยากจะเอนนะคะเราก็บิดตรงนี้แล้วก็เอนนอนได้เลยค่ะนะคะหรือเวลาเราอยากจะพับอยากจะนั่งขึ้นไปนั่งตอนสามเราก็แค่พับตรงนี้ลงนะคะแล้วเบาะอะค่ะก็จะเด้งแบบนี้นะเราก็สามารถขึ้นจากตรงนี้นะคะแล้วก็เข้าไปนั่งด้านหลังได้เลยนะคะอ่าเวลาที่เราจะเอาเบาะลงเอาลงยังไงก็แค่เอาลงแค่นี้ค่ะแล้วเวลาที่อยากจะเอาเบาะที่พับตรงนี้ขึ้นก็แค่ ดึงตรงนี้ขึ้นมานะคะอ่าเบาะก็จะขึ้นให้เราแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเซลโบก็จะพามาชมทั้งตอนสองและตอนสามให้เห็นแบบว่าให้เห็นแบบว่าดูเลยว่ามันกว้างขนาดไหนแล้วมันพิเศษขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเซลโบขออนุญาตเอาลงนะคะแล้วเดี๋ยวเซลโบจะไปเอาลงฝั่งด้านนู้นอีกหนึ่งด้านเพื่อที่ลูกค้าจะได้เห็นว่าเวลาเราพับเบาะทั้งหมดนะคะมันกว้างแค่ไหนนะคะเดี๋ยวรอเซลโบแป๊บนึงเดี๋ยวเซลโบจะไปฝั่งนู้นนะคะโอเคเดี๋ยวอันนี้เราเอาลงไว้อย่างนี้ก่อนนะ โอเคยังนี่นะคะนี่ค่ะตรงนี้จะมีตัวปิดนะคะเวลาที่เราอยากพับเบาะลงมาเวลาเราพับเบาะค่ะมันก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะและอันนี้เซลโบจะสาธิตการขึ้นไปนั่งเบาะด้านหลังนะคะนี่เลยมาเลย เข้ามาเลยนะคะนี่ค่ะก็จะกว้างให้เราเห็นแบบนี้เลยคือคนข้างหลังอะค่ะก็นั่งสบายต่อให้เอาเบาะตอนสองขึ้นมาขาก็ยังไม่ติด mu-X ของเราเนี่ยเซลโบบอกเลยว่าได้ความพิเศษสุดๆเลยคือคนข้างหลังอะนั่งสบายก่อนหน้านี้ค่ะเซลโบเคยมีลูกค้านะคะที่มาดูรถของเราอะค่ะแล้วก็ชอบไปแคมปิ้งก็มีการดูรถหลายๆแบรนด์แต่ที่มาออกกับเซลโบเนี่ยเขาบอกเลยว่าในครอบครัวเขามีหลายคนเขาอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันและรถที่นั่งได้ทุกตอนจริงๆนั่งได้ตั้งแต่เบาะหน้าเบาะกลางแล้วก็เบาะท้ายที่โบนั่งอะนะคะเขาก็ตัดสินใจซื้อเลยค่ะซื้อซื้อสี่คูณสี่เลยเพราะว่าไปเข้าเข้าป่าบ่อยเพราะว่าข้างหลังของเราอะค่ะสามารถใช้งานได้จริงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเซลโบจะเอาเบาะตอนสองนะคะขึ้นแล้วเดี๋ยวเซลโบลงแล้วเดี๋ยวเซลโบจะพับเบาะแล้วก็ไปพับข้างหลังให้ดูอีกหนึ่งตอนนะคะว่าเวลาพับหมดเลยทั้งคันเนี่ย ภายในเนี่ย ที่ที่นั่งกว้างเลยแล้วก็เก็บสัมภาระได้หรืออยากจะไปนอนแคมปิ้งเนี่ยนอนในรถได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า Isuzu ของเราอะค่ะพับเบาะแบบเรียบไม่มีเกะกะเลยเดี๋ยวรอเซลโบแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเซลโบขออนุญาตลงนะโอเค เราจะเอาเบาะตอนสองนะคะลงนะเราก็แค่ดันแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะมันก็จะล็อกแบบนี้นะคะเวลาเราเอาขึ้นนะคะถ้าเราอยากเอาขึ้นมันก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะอ่ามีที่งัดตรงนี้งัดขึ้นแค่นี้ค่ะเวลาเราจะเอาลงนะคะเราก็เอาลงแค่นี้เลยอัตโนมัตินะคะก็จะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเซโบพาไปพับเบาะข้างหลังค่ะว่าพับเบาะข้างหลังแล้วกว้างขนาดไหนมาชมกันเลยค่ะตามมาเลยค่ะ อ่า เราก็แค่เปิดฝาท้ายนะคะ โดยการแตะตรงนี้ฝาท้ายก็จะเด้งไฟฟ้าขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ แล้วฝาท้ายของเราอะค่ะมีเป็นระบบกันหนีบด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาพับฝาท้ายพับเบาะตอนสามกันนิดนึงค่ะอ่า การ การพับเบาะตอนสามนะคะ จะมีเชือกอยู่ตรงนี้ค่ะ ลูกค้านะคะอ่ะลูกค้าก็แค่ดึงนะคะ ดึงเชือกตรงนี้แล้วก็พับลงไปเลยค่ะ นี่นะคะอ่ะนี่ค่ะ พับลงไปง่ายๆ จะเห็นความที่เซลล์บอกเลยเซลล์โบบอกเลยว่าจะเห็นความสะดวกสบายแล้วก็เป็นที่ใช้งานแบบอเนกประสงค์เลยเราเนี่ยได้แบบทำออกมาค่ะ ก็คือได้ความที่แบบภายในรถเนี่ยค่ะ กว้างมากนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีกล่องเก็บของอเนกประสงค์เล็กๆน้อยๆให้เรานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วด้านข้างตรงนี้ค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านข้างตัวรถด้านหลังอะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของมีแม่แรงแม่กุญแจนะคะ เผื่อว่าเราเนี่ยมีเผื่อว่าไปยางแตกหรือยางซึมอะไรที่ไหนเราก็จะมีแม่กุญแจชุดแม่กุญแจสำรองให้นะคะ แล้วในส่วนของล้อยางอะไหล่ค่ะ เราก็จะมีให้นะคะ อยู่ด้านใต้นี้เลยนะคะ แบบว่าไปไหนจะได้ปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็ยังจะมีที่ล็อกอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ เก็บล้อจะอยู่ด้านนี้เลยค่ะอ่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะมีเป็น ที่ชาร์จนะคะ หรือว่าเป็นไฟฟ้าให้เราได้ชาร์จอยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ ไว้ แบบว่าบรรทุกของหนักหรือมีการลากจูงอะไรเกี่ยวกับแบบการผูกหรืออะไรก็จะมีให้ตัวตะขออยู่ตรงด้านนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะก็เป็นในส่วนของท้ายรถแล้วก็แล้วก็ กว้างขวางเนื้อที่พื้นที่การใช้สอยแบบกว้างขวางให้ดูนะคะ นี่เวลาปิดฝาท้ายเราแค่กดปิดแค่นี้เลย แล้วก็นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ เราก็ยังเป็นเสาอากาศแบบ ครีบฉลามอยู่ตรงด้านบนนะคะ แล้วรุ่นนี้ก็มีเป็นแหลกหลังคาอยู่ด้านบนหลังคาด้วยนะคะ แหลกหลังคาจะอยู่ตรงช่วงด้านนี้เลยค่ะนี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะมีแหลกหลังคาให้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมตัวรถโดยรวมๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เซลโบได้รีวิวไปแล้ว เดี๋ยวเซลโบจะพามาดูภาพรวมตัวรถความสวยงามของตัวรถแบบเต็มๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ และตอนนี้นะคะเซลโบก็รีวิวจบไปแล้วนะคะสำหรับ mu-x ในรุ่น Elegant ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง คันนี้นะคะ เดี๋ยวเซลโบจะมาบอกโปรโมชั่นบ้างค่ะ ว่าตอนนี้ออกรถ Isuzu ของเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ รถ Isuzu mu-x คันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และยังได้แค่นั้นไม่พอค่ะ หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า เพียงลูกค้าเป็นลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทหรือรับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมีอาชีพอื่นๆนะคะ ก็สามารถรับดอกเบี้ยได้อยู่ที่ ศู ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยค่ะ พิเศษสุดๆ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ เพียงลูกค้าเข้ามาดูรถมาชมมาจองนะคะ ก็เป็นเจ้าของรถ Isuzu คันนี้ได้ง่ายๆนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เอกสารที่ต้องใช้นะคะ ก็มีแค่สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอย่างละ สี่ ใบนะคะ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ แล้วก็สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ สลิปเงินเดือนนะคะ เราใช้ย้อนหลังอยู่ สาม เดือนแค่นั้นเองค่ะ ส่วนหนังสือรับรองเงินเดือนเราก็ใช้แค่ หนึ่ง ใบแค่นั้นเลย เป็นเจ้าของรถ Isuzu เนี่ยเซลโบบอกเลยว่าง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ ลองโทรมาปรึกษาเซลโบก่อนก็ได้นะคะ เซลโบค่ะ โบรับสายเองนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด เก้า ห้า สาม หก ค่ะ ฝากคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้เซลโบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเซลโบจะมีรถมีรถมารีวิวในรุ่นอะไรติดตามในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ